รอรอรอติดตามไอ้นั่นอยู่
รอใช่ไหม
วังวังจะมีนาทันไหมถ้าจริงๆ
น่าจะมีนานะพี่ก็ต้องต้องประมาณนั้นแหละน่าจะต้องทันมีนาแหละแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเรื่องหลานก่อนอ่ะพร้อมนะหนึ่งสองสามอ่ะเป็นยังไงบ้างหลายคนมองว่าเราหลงมาก
เอาเรื่องละ เราก็หลงจริงๆก็หลานเราเราก็รอมาเนาะเราก็รอของเรามาแต่ว่าตอนนี้ละครสองเรื่องเจ็ดวันก็คือ
เออ
อืม
ไม่ได้ค่อยได้เจอเท่าไหร่อ่ะพูดกันจริงๆนะคะแต่ว่าก็อาศัยให้น้องให้พี่เจษเขาช่วยส่งรูปมาให้ด้วยแต่เดี๋ยวของเราจะปิดของพี่เจษเปิดเราก็จะแตะมือกันเราจะได้อยู่กับหลานมากขึ้น
อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม
เห็นมีไปรับขวัญหลานด้วย
รับขวัญเหรอ
อืม
จริงๆอ่ะยังไม่ได้รับเลยนะรับลูกคนอื่นเยอะก็รับขวัญหลานตัวเองรับขวัญหลานตัวเองเนี่ยจ่ายเป็นแพ็กเกจคลอดให้เขาไปเลยยัง
เออเออ
อ๋อ
ไปโดยของโดยอะไรอย่างเงี้ยก็คือบอกเขาว่าอยากได้อะไรบอกมา
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็ซื้อให้
พี่จ๋ามีความหลงขนาดไหนครับ เห็นมีไปยงไปเยี่ยมด้วย อะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆอยากยึดไม่ได้อยากเยี่ยมแต่ว่า <laughs> อยากยึดเป็นของตัวเองแต่ก็เกรงใจพ่อแม่เขาแต่ว่าเขาเป็นเหมือนแหล่งพลังงานให้เราเช้าๆก็คือก่อนไปทำงานหรือถ้าวันไหนเลิกงานไม่ดึกมากก็จะขอเข้าไปหอมหัวหน่อยไปดม
อยากยึดเป็นของตัวเอง
อืม
กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะความเอเอนิดนึงก็จะสบายใจเหมือนได้เหมือนได้ชาร์จแบต
อืมอืม อืม อืมอย่างนี้ที่บ้านใจฟูแค่ไหนแม่อาจิ๋มเป็นยังไงบ้าง
เมื่อคืนบ้านพี่เจษไฟดับคุณย่าก็คือยึดแล้วเมื่อคืนพ่อแม่ไม่ได้นอนด้วยนอนกับย่า
<chuckles>
เออ
เออ
เออป้อนนมถามว่าเป็นไงแม่เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยหลานเงียบดี อยู่บ้านย่าเป็นหลัก
อืม
นอกจากพี่จ๋าหลงแล้ว
อืม
คุณอาจิ๋มก็ยังหลงหนักกว่าเราอีก
หนัก ทำเหมือนไม่หลงแต่ไม่คืนอันนั้นคือยึดจริงๆอันนั้นคือยึด
อืมอืมพอ
เออ
จริงๆ
เราหลงอย่างนี้คือพ่อแม่ก็เป็นห่วงไหมว่า คุณป้ากับคุณ
พ่อแม่เขาทำงานเลยเราเป็นครอบครัวทำงานคุณพ่อคุณแม่เขาคลอดปุ๊บเขาก็ทำงานเพราะฉะนั้นช่วงไหนเขาออกไปทำงานเขาก็จะฝากเรา
ยายจะ อ๋อ
เออ
ไว้เขาก็เป็นแบบช่วยช่วยกันดูแลค่ะ
เออเห็นพี่จ๋าเลี้ยงลูกคนอื่นเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นลูกพี่โอปอหลงเลยได้แบบรักเด็กทุกคน อะไรอย่างเงี้ย เราไม่มีความคิดเลยเหรอครับพี่
ไม่พี่ชอบคืน
ทำไมอะ
<laughs> พอสักพักเหนื่อยแล้วเราก็คืน
อ๋ อ
อ๋อชอบตอนที่เขาสนุกสนาน
ใช่ใช่ใช่เราเป็นป้าที่แสนดีใจดีกับทุกคนแต่ว่าพอเริ่มเอ๊ะเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยเราก็คืนเขาได้
อืม เออ
จริงๆหลายคนมองว่าเป็นคุณป้าสาย spoil เรารู้สึกยังไง
ใช่เรามีหน้าที่ spoil อย่างเดียวเลย
เออ
ใช่เลี้ยงอะไรก็เสียไปหมด
เออ
<laughs>
spoil หนักมาระหว่างเรากับเกิลเนี่ยที่มาถ้ามาต้องไปเลี้ยงลูกคนอื่นอย่างเงี้ย
ใช่
จริงไม่ค่อยหรอกค่ะจริงๆต้องเน้นเล่นไม่เน้นเลี้ยงตอนนี้ต้องบอกนะคุณอ้นศรีพันธ์ก็เตือนพี่บอกว่าในฐานะป้าเราก็ต้องมี
อ่าอ่า
boundary ของเราว่าแบบเออเราก็ไปเล่นแต่ว่าเลี้ยงก็ต้องให้เป็นหน้าที่พ่อแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่นสนุกช่วยกันดูแล
อืมอืมอืม
entertain เพื่อแบ่งอุ้ยโทษค่ะเพื่อแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่เขามากกว่า
อืม อืมแต่ในสายของคุณอ้นเขาก็ดูจะจริงจังกว่าเรามาก
คุณอ้นจริงจังมาก
ถ้าจะ ลักพาตัวมาไว้ที่บ้านเขานะ
ก็นั่นไงเขาทำพลาดมาแล้วเขาถึงได้มาเตือนเรานะใช
อ๋อ ตอน่แรกคิดว่าดึงสติเราแต่ไม่ใช่คือเขาดึงสติเขาก่อน
ใช่แต่เขาดึงตัวเองไม่ได้เลยนะคุณอ้นนะก็เลยมาดึงเราแทน
อืม จริงๆมีคุยเมาเรื่องหลานไหมเพราะด้วยต่างคนต่างหลงเด็กกันแบบ
ทุกคนจริงๆแล้วในกลุ่มไลน์ต่างๆก็จะมีการส่งว่าหลานเราเป็นยังไงโอปอก็ต้องคอยส่งรูปอลินอลันให้เราดูอะไรอย่างเงี้ยแบบส่งมา
อะไร
spoil ป้าต่างๆค่ะ
อืมแต่ในส่วนตัวของพี่จ๋าก็คือเลิกล้มความคิด
พี่อ่ะพี่กับพี่เปิ้ลเนี่ยจริงๆอ่ะคุยกันไว้ตั้งแต่ตอนแต่งงานแล้วว่าไม่ได้อยากไม่ได้อยากมี
อ๋อ
อืมอืม
จริงๆเป็นข้อตกลงกันไว้อยู่แล้ว
ไม่ได้เกี่ยวกับสุขภาพหรือว่าเราทำงานเป็นผู้จัดมันไม่มีเวลา
ไม่เกี่ยวไม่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 คือพี่เป็นพี่พี่กับพี่เปิ้ลเหมือนแบบ เตรียมตัวไว้แบบว่าเอาพอพอแค่นี้เราพอกันแค่เราพอแค่นี้เราจบตรงนี้พี่เราสองคน
แล้วตัวจิ๋มโอเคไหมครับ
แม่ก็โอเคแต่ว่าพอมีหลานก็ก็ถึงรู้ว่าอาจจะไม่โอเคก็ได้ <laughs>
อืมอืมอืม อืม
เออ
อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็อยากจะมีเพิ่มก็ได้นะพี่จ๋า
ใช่โอ้โหตายคงเพิ่มทั้งพี่ไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่ไม่เพราะว่าพี่จ๋าคือหลังจากพอแต่งงานเสร็จความเป็นแม่เรารู้สึกว่ามีความความแม่สูงคือเลี้ยงลูกใครก็ลูกเด็กก็ติด
เออ
ใช่คือแบบแต่ว่าพอเราไม่มีของเราเองอ่ะเราก็จะมีสติสตังค์ค่อนข้างครบถ้วนเวลาพ่อแม่เขาสติแตกเราก็ช่วยดูแลได้
แต่คุณป้าเราก็
อะไร
spoil นะพร้อมโอนนะนะ
spoil สิพร้อมโอนพร้อมโอนมากทุกวันนี้ทำงานหาเงินเพื่อหลาน
อ่ะอย่างหลานคนไหนที่แบบว่าเราโอนจะแบบว่าพร้อมเลยว่าถ้าเรียกป้าจ๋าปุ๊บก็โอ๊ยได้เลยจ้ะ
ในส่วนโอนก็ต้องหลานตัวเองเพราะว่าหลานคนอื่นอ่ะพ่อแม่เขาก็มีตังค์
อ๋อ เออเออเออ
<laughs> เราก็ไม่กล้าไปโอนให้เขาแต่ว่าเจอหน้าก็จะแบบเห็นอะไรนึกถึงก็จะซื้อให้
แล้วพออย่างหลานคนเนี้ยเราคิดว่าเหมือนพี่เจษนะหรือว่า
โอ้เขาเปลี่ยนทุกวันเลยค่ะตอนเนี้ยบางวันก็เอ๊ะเหมือนอุ้มเหมือนอุ้มพ่อ บางวันก็เหมือนอุ้มพ่อแพตตี้บางวันก็เหมือนอุ้มเจษอะไรเงี้ยหน้าเขาเปลี่ยนทุกวัน
เอาเหรอ
ตีอะไรก็ไม่รู้งงไปหมด
เออเออ
หน้าเขายังเปลี่ยนอยู่ทุกวัน
เออ
ช่วงนี้พี่จ๋าก็คือทำงานหนักทั้งคู่เลยไหมครับได้มีเวลาออกตรงออกทริปไหม
อ่ะอย่างละครเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ละครก็เจ็ดวันเร่งออกเทวพรหมแล้วก็มาตาลดาค่ะ
เทวพรหม เอออันเราจะได้ดูอันไหนกับมาตาลดาแน่เลยป่ะ
พี่ก็ไม่รู้เลยอ่ะน่าจะปิดพร้อมๆกันทีนี้พอออนเนี่ยก็แล้วแต่ทางช่องแล้วว่ายังไงแต่ว่าในส่วนของเทวพรหมอ่ะก็คือต้องรออีกสี่เรื่องไปพร้อมๆกัน
อืมอืม ถ้าใน part ของพี่จ๋าตอนนี้ไปถึงไหน
part ของพี่น่าจะประมาณหกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์กว่าๆเจ็ดสิบก็เยอะค่ะก็เยอะ
อุ้ยก็เยอะนะ ถ้าเทียบกับคนอื่นเพราะมันต้องไป match กับคนอื่นอีกประมาณสี่สิบกว่า
ป้าแจ๋วสิป้าแจ๋วมาแล้วปาดทุกคนเลยป้าแจ๋วน่าจะปิดก่อน
ก็นี่ไงครับ
แต่ว่า
พระเอกเลยเข้าโรงพยาบาลไงเห็นไหม
<laughs> เพิ่งเห็นอยู่เมื่อวาน
บาดเสร็จแล้วพระเอกเข้าโรงพยาบาลเลยนะ
แต่ว่าจริงๆเราก็ต้องคอยดูแลเพราะว่าต้องบอกว่าน้องๆพระเอกใหม่อ่ะทั้งห้าคนอ่ะเขามาแบบใหม่แกะกล่องบางทีการการแสดงบางทียั้งยังไม่เป็น
อืมอืมอืม
แต่ว่าทุกคนอ่ะตั้งใจแล้วก็อยากเล่นเองอยากทำทุกอย่างเองด้วยความตั้งใจดีจริงๆอะไรเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่ายังยั้งตัวเองไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องคอยดูแล ก็เหมือนเมื่อสิบปีที่แล้ว
อันนี้คือเราเร่ง
อันใน ในแง่ของผู้จัดเองพี่จ๋าหลายคนก็กังวลว่ามันจะเป็นเหมือนจุฑาเทพไหมเราเราก็เป็นในเซตนั้นเหมือนกันเรากดดันไหมกับคนที่คาดหวังเยอะ
คือเราไม่รู้เลยเอาไม่ไม่ต้องไปถึงจุฑาเทพพี่ว่านะวันนี้การทำละครเมื่อสิบปีที่แล้วเอาแค่เมื่อห้าปีที่แล้วกับทุกวันนี้คนดูด้วย
เปลี่ยนไปทุกวัน
ไม่ต้องจุฑาเทพอะพี่ว่าไม่ว่าเรื่องอะไรเราก็คาดเดาไม่ได้เมื่อก่อนนะเรายังมีความรู้สึกว่าเออเรื่องนี้น่าจะดังเรื่องนี้น่าคนน่าจะชอบแต่ทุกวันนี้ ไม่รู้เลยไม่รู้เลยว่า
เราไม่คาดหวัง
ใช่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือทำทำออกมาให้ดีที่สุดเล่าให้ดีที่สุดกระชับที่สุดยกระดับมันให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้วเมื่อเราปล่อยออกไปแล้วอะภาวนาอย่างเดียวสวดมนต์
แสดงว่าสูตรสำเร็จที่เคยประสบความสำเร็จก็ไม่สามารถมาใช้ในวันนี้ได้
พี่ว่าในวันนี้ฝุ่นคลุ้งมากไม่รู้จริงๆไม่ไม่มีไม่มีใครรู้เลยว่าไม่มีอะไรที่จะการันตีได้เลยว่าเรื่องนี้เปรี้ยงแน่นอนอะไรเงี้ยไม่รู้เลย
เรื่องนี้พี่จ๋ากดดันมั้ยมันมันเปลี่ยนไปทุกๆวันสมมติเราทำวันนี้โอเคแต่ว่าถ้าฉายอีกหกเดือนมันก็จะ
มันกดดันไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะเราก็ควบคุมไม่ได้นะมันเราต้องยอมรับว่ามันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้แล้วจริงๆอะค่ะ
ครับ อืมแต่อันนี้พี่จ๋าเร่งถ่ายไหมครับ
อืม
เพราะว่าจากที่โควิดไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คืออยากให้มันทันกับเวลาที่เราวางไว้
ก็เคี่ยนเคี่ยนกันอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าการทำงานในช่วงโควิดอะพี่ก็เพิ่งเคยเจอนะ
เครียดเลยใช่ไหมครับ
มันก็มันก็ยกกันบ่อยเหมือนกันอะคนนั้นไม่สบายหรือบางทีแค่แบบ ยังไม่ทันต้องติดหรอกป่วยนิดหน่อยเราก็ไม่กล้า
ป่วยในเดือนก็ก็แบบ
เราก็เกรงใจแล้ว
กลัว
เพราะว่านักแสดงพอเขาเข้าฉากเขาต้องถอดหน้ากาก
เออแต่มันก็ดำเนินไปได้ตาม
มันก็ต้อง
มันบาน
ที่เราวาง
ดำเนิน
แล้วมันบาน
เป้า
ไปได้
ปลายไหม
อะไรนะคะ
บานปลายบางงบที่ต้องแบบว่าอยู่ดีต้องยกกองเจ็ดวันต้อง
อืม บานสะพรั่ง
น้ำตาจะไหลแล้วใช่ไหมน้ำตาจะไหลแล้ว
จี๊ดเลยพี่จ๋าบอกว่าจี๊ดเลย
อย่าถามเรื่องนี้พี่เจ็บปวดมาก
เออก็คือตอนนี้ทำให้มันเสร็จๆไปก่อน
ก็ต้องต้องลากกันไปให้เสร็จให้ได้ ให้ดีที่สุดให้ได้ แต่ว่าท้าทายมากค่ะ การทำงานในยุคนี้ท้าทายมาก พี่ว่าในทุกวงการแหละ ในไม่ใช่เฉพาะละครหรอกทุกวงการ ทุกคนน่าจะเจอความท้าทายใหม่ ๆ นี้เหมือนกัน
แต่ได้ดูแน่นอนตามวางแผนที่พี่จ๋าตั้งไว้
ได้ดูแน่นอนตามที่วางแผนไว้ต้นปีหน้าค่ะ
โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
พี่จ๋าอินเสิร์ตก่อน